สำหรับคุณแม่นะคะที่อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อยากจะลดความเครียดนะคะ เพราะว่าเราดูแลลูกเนี่ยเราก็เครียดมากพออยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ดูแลสามีอีกดูแลดูแลบ้านทำความสะอาด หรือบางคนต้องทำกับข้าว เราใช้เวลากับการที่เป็นแม่บ้านเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ จนลืมไปเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเคยเป็นคนสวย เป็นคนที่หุ่นดี เป็นคนที่ดูแลตัวเองได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรากลับมาคุณแม่ทั้งหลายแหล่นะคะ กลับมา กลับมาดูแลตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเองนะคะ คือไม่ใช่ว่าการกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองเนี่ย เราจะบกพร่องในหน้าที่ในการที่เราจะดูแลลูกดูแลสามีดูแลบ้านนะคะ ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน เพื่อที่เราจะตั้งโฟกัส ตั้งเป้าหมายว่าเราอ่ะอยากจะเป็น hero mom ใช่ไหมคะ เราอยากจะมีความมั่งคั่งในทุกด้าน เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มที่ตัวเราเองนะคะ เริ่มจากความสุขที่ตัวเราเองตัดสินใจเลยค่ะ ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้เลยคุณแม่ทุกคนเลยนะคะ ตัดสินใจตั้งแต่วันนี้เลยว่าเราจะเป็นคุณแม่ที่ยอดเยี่ยม จะเป็นคุณแม่ที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะคะ ตัดสินใจไปเลยนะคะ แล้วเราจะสร้างความมั่งคั่งในทุกๆด้านสำหรับชีวิตเรา เราต้องเริ่มที่ตัวเองนะคะ เราถึงจะสามารถเผื่อแผ่ไปถึงลูก ไปถึงสามี ไปถึงคนในครอบครัว แล้วก็สามารถที่จะสร้างครอบครัวเราให้มีความอบอุ่น ให้มีความสุข หน้าที่แม่หรือหน้าที่ภรรยาเนี่ยเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่สุดใน ในครอบครัวในบ้านของเรานะคะ เพราะว่าเรา เพราะว่าถ้าเราทำหน้าที่ของคุณแม่ที่ดี และทำหน้าที่ของภรรยาที่ดีเนี่ย มันก็จะส่งผลไปถึงลูกเรานะคะ ลูกเราก็จะเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่ได้รับความสุขจากเรา ได้รับ ได้รับความอบอุ่นจากเรา แล้วมันก็จะส่งผลให้ลูกเราเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดี เป็นไหนก็จะมีแต่คนรัก มีแต่คนเอ็นดูนะคะ แล้วก็ส่งผลไปถึงสามีเราด้วยนะคะ คือเราเป็นแบ็คที่ดี เราเป็นหลังบ้านที่ดีนะคะ ก็จะส่งพลังงานดีๆนะคะ ไปให้สามีของเรา สามี สามีของเราก็สามารถที่จะทำหน้าที่ของเขาได้อย่างเต็มที่ ออกไปทำงานข้างนอกได้อย่างไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ มันก็จะส่งผลให้หน้าที่การงานหรือว่าธุรกิจต่างๆของสามีเราเนี่ยเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมนะคะ เพราะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ทั้งหลายนะคะ เรา เราต้องมาเริ่มดูแลตัวเองนะคะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องสวยนะคะ เราต้องดูดี เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ แต่งตัวให้ดูดีทุกๆวันนะคะ แม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหน แม้ว่าเราจะอยู่บ้านทั้งวัน ไม่ว่าใครก็ตามที่มาที่บ้านหรือเห็นเราอยู่ที่บ้าน ให้เขาพูดประโยคนี้เลยค่ะว่า นี่ชุดอยู่บ้านของคุณแม่เหรอคะ นี่คือไลฟ์สไตล์ของคุณแม่ที่อยู่บ้านเหรอคะ คือดูดีนะคะ ดูออร่า ดูสวย ดูมีเสน่ห์ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะไม่ได้ออกไปเจอผู้คน คุณแม่ทุกคนเชื่อไหมคะ ว่าถ้าเราฝึกเราแบบเนี้ย มันจะทำให้คุณแม่ค่ะ ไม่ว่าคุณแม่จะอยู่ที่ไหน คุณแม่ก็จะเป็นในแบบนั้น ไม่ว่าคุณแม่จะอยู่ในบ้าน คุณแม่ก็จะดูดี หรือว่าคุณแม่ได้ออกไปนอกบ้าน คุณแม่ก็จะดูดีเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราฝึกนิสัยนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือว่าเราน่ะจะต้องดูดีในทุกๆโมเมนต์เลย เราถ้าเรามีเวลาว่างจากหน้าที่แม่บ้านนะคะ เราก็กลับมาเป็นตัวเองนะคะ กลับมาพัฒนาตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้เราให้เราเนี่ยถอดคราบแม่บ้านออกซะบ้างนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ดูโทรมตั้งแต่เช้ายันเย็น แล้วก็โทรมมาตั้งแต่คลอดลูกจนตอนนี้ลูกจะเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ เรายังทำตัวเป็นแม่บ้านแบบเดิมๆอยู่เลยนะคะ ไม่เอานะคะ ไม่เอา เราจะต้องปฏิวัติตัวเองนะคะ เพื่อที่เราจะได้ดูดีขึ้นด้วย และเป็นคนที่ฉลาดขึ้นด้วยนะคะ ดูแลทั้งบุคลิกการแต่งหน้าแต่งเนื้อแต่งตัวข้างนอกนะคะ แล้วเราพัฒนาข้างในเราด้วยนะคะ ให้เราให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อที่เราจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ แล้วมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นท้าทาย แล้วก็สร้างคุณค่าสร้าง value ให้กับตัวเองได้ด้วยนะคะ เออยากจะฝากแนวคิดนี้ไว้นะคะ แล้วก็เริ่มนะคะ จบคลิปนี้เริ่มปฏิวัติตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็อัปเดตความรู้ข้อมูลต่างๆนะคะ ที่จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปฏิวัติตัวเอง เป็น Hero Mom นะคะ ที่ ADAY TV นะคะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะขอให้คุณแม่ทุกคนสนุกกับการที่จะได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง และพัฒนาตัวเองให้เป็น Hero Mom สำหรับลูกเราค่ะ